สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนหน้าช่องของเราเนี่ยบอลเต็ง1คู่ครับคุณผู้ชมครับนะฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันที่ไม่มีฟุตบอลครับคุณผู้ชมครับนะฮะบอกเลยว่าสดชื่นนะครับผมนะฮะหน้าช่องสดชื่นขนาดนี้ในกลุ่มฟุตบอล VIP ของเจเด็ดยิ่งกว่าสดชื่นครับคุณผู้ชมครับตามภาพเลยนะครับหวานเจี๊ยบอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับบอลสดบอลเต็งฮะคุณผู้ชมครับนะฮะฟุตบอลโมเมนตัมมาครบครับคุณผู้ชมนะสำหรับพี่ๆท่านใดเนี่ยที่อยากจะเข้ามาติดตามนะครับคุณผู้ชมครับนะผลงานนะครับผมนะบอลเต็งตัว VIP นะครับผมนะเข้ามาติดตามกันได้ และตอนนี้ที่กำลังดังอยู่ครับคุณผู้ชมครับจะเป็นฟุตบอลโมเมนตัมนะครับคุณผู้ชมครับนะวันละ7คู่ นะครับผมนะฮะเข้ามาติดตามกันได้ครับเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวเพิ่มเพื่อนกันเข้ามา @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเรานะครับผมนะมีหลายคู่ให้ได้ติดตามครับคุณผู้ชมครับแต่หน้าช่องของเจเด็จมือทองจะมีเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นวันนี้ครับตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราครับคุณผู้ชมครับนะผมมองไปทางด้านของปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน พีเอสวี ไอน์โฮเฟน นะครับผมนะในการเปิดตัวครับคุณผู้ชมครับใครได้การเปิดตัว1เม็ดดีมากครับผมนะ19ควบก็บ่อน้ำล้นๆนะครับผมนะฮะสถิติ head to head ของ2ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมาครับคุณผู้ชมครับนะนี่จะเป็นนัดแรกของเขานะครับคุณผู้ชมครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฟอร์มล่าสุดของปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าเป็นผลงานที่เล่นนอกบ้านไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ารายการใหญ่เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนะฮะหรือว่าบอลลีกเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยไว้ใจปารีสได้ นะครับจากสถิติโดยรวมครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดได้ชัยมาโดยตลอดนะครับทั้งในลีกและก็นอกลีกครับคุณผู้ชมครับนะฮะในศึก UCL ในบ้านครับคุณผู้ชมครับได้ชัยคิโรนามา 1-0 นะครับส่วนด้านของ พีเอสวี ไอน์โฮเฟนครับคุณผู้ชมครับนะอันดับลีกบอลเนี่ยคุณผู้ชมครับค่อนข้างจะแตกต่างเรื่องศักยภาพนะครับฟอร์มทีมครับคุณผู้ชมครับนะก็ได้ชัยมาค่อนข้างเยอะนะครับผมนะเสมอกับลิสบอนนัดเดียวในบ้านของตัวเองนะครับในศึก UCL เหมือนกันนะครับผลงานนอกบ้านครับคุณผู้ชมครับได้ชัยมา4นัดพ่าย1นัดให้กับทางด้านของยูเว่นะครับผมนะศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับทัศนฟุตบอลของเจเด็จมือทองในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะตึงๆปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับผมนะฮะเล่นในบ้านไม่แพ้แน่นอนการเปิดตัวครับคุณผู้ชมครับเลือกตามใจชอบเลย1เม็ดนะครับผมนะ19ควบครับคุณผู้ชมครับนะวันนี้ผมให้ปารีส แซงต์ แชร์กแมงชนะในบ้านขาดแน่นอนได้อิ่มหนำสำราญครับคุณผู้ชมครับส่วนคู่อื่นของ UCL นะครับผมนะเข้ามาติดตามกันได้ในฟุตบอลโมเมนตัม7ตัวครับคุณผู้ชมครับของเจเด็จมือทองวันนี้คัดให้เหมือนเดิมในครอบครัวฟุตบอล VIP ครับคุณผู้ชมครับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับเปิดแอปพลิเคชัน LINE เพิ่มเพื่อนมาได้ @mt28 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าสำหรับวันนี้เจเด็ดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ